ขำนะครับจาก วาย แอล จี and Bullion กันก่อนนะครับ คุณวรุษสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณโสภณครับ
สวัสดีครับ ทองคำเปิดตลาดมาตั้งแต่ต้นปีเมื่อวานนี้ก็ดูน่าสนใจ เช้าวันนี้ในตลาดโลกย่อลงมานิดหนึ่ง คุณวรุตประเมินสถานการณ์ราคาทองคำในช่วงนี้ยังไงบ้างครับ
ครับ ทองคำช่วงนี้ยังคงค่อนข้างผันผวนครับคุณโสภณแต่ว่าเรายังมองแนวโน้มแล้วก็โมเมนตัมในระยะยาวของทองคำเป็นบวกนะครับแล้วก็ในปี
ครับ อืม
สองพันยี่สิบเอ็ด เราก็ยังมองว่ายังมีลุ้นที่ราคาทองคำในระยะยาวๆเนี่ยน่าจะมีการค่อยๆไต่ระดับแล้วก็ค่อยๆขยับขึ้น
อืม
ไปหาไฮของปีที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ก็มีหลายๆปัจจัยนะครับไม่ว่าจะเป็นความตึงเครียดระหว่างประเทศ
อืม
สถานการณ์เศรษฐกิจที่ยังคงน่าจะยังคงไม่ฟื้นตัวจากการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ
ครับ
รวมทั้งแนวโน้มที่จะบรรดาเหล่าธนาคารกลางต่างๆยังคงเติมเงินแล้วก็อัดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจแต่ต้องบอกว่าระยะสั้นๆนะครับความเชื่อมั่นต่อแนวโน้มเศรษฐกิจโลกที่เริ่มฟื้นตัวแล้วก็กระเตื้องขึ้น
อืม ครับ อืม
หลังจากเรามีประธานาธิบดีคนใหม่คุณโจไบเดนนะครับก็เลยทำให้ทองคำเนี่ยเริ่มมีลักษณะของการแกว่งตัวแล้วก็ผันผวน
ครับ อืม
แต่แต่สิ่งที่นักลงทุนจับตาครับก็คือ การก้าวเข้ามาของคุณไบเดนเนี่ยจะทำให้เศรษฐกิจโลกฟื้นตัวหรือขยายตัวได้จริงไหม
อืม
ถ้านักลงทุนคาดการณ์นะครับว่าเศรษฐกิจโลกน่าจะค่อยๆฟื้นตัวหรือว่าดีขึ้นทองคำก็อาจจะย่อหรือปรับฐานลงแต่ถ้าในทางตรงกันข้ามครับก็คือท่าทีหรือนโยบายของคุณไบเดนเนี่ยณปัจจุบันถ้าดูจากการพิธีสาบานตนหรือการรับตำแหน่งนะครับ
ครับ อืม
ก็ต้องบอกว่าคุณไบเดนเองก็ยังไม่ได้มุ่งเน้นไปที่การขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจมากนักนะครับ
อืม
มุ่งเน้นไปที่ทิศทางแล้วก็โมเมนตัมของการลดการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า แก้ไขสถานการณ์ความขัดแย้งทางด้านเชื้อชาติศาสนา
ครับ อืม
แล้วก็มุ่งเน้นไปที่ความเป็นเอกภาพนะครับแล้วก็แก้ไขสภาพ
อืม
ภูมิอากาศหรือแก้ไขปัญหาโลกร้อนก็
อืม
ถือว่าไม่ค่อยโดนใจนักลงทุนในช่วงนี้เท่าไหร่ครับก็เลยก็เลยทำให้คนมองว่าเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยอาจจะอาจจะไม่ได้ฟื้นหรือว่าโตอย่างก้าวกระโดดนะครับ
<laughs> อื ม ครับ
ดอลลาร์ที่ เคยแข็งแข็งค่าหรือว่าตอบรับในเชิงบวกต่อความหวัง ว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะดีหรือว่าหรือว่าโกรธอย่างชัดเจนครับ
อืม
ก็เริ่มมีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมา
อ่า
ทองคำ ทองคำก็เลยได้อานิสงส์ครับก็เริ่มฟื้นตัวแล้วก็ค่อยๆไต่ระดับกลับขึ้นมาครับ
ครับ อืม แสดงว่าจริงๆ point สำคัญที่ตลาดมองก่อนหน้านี้คือความคาดหวังกรณีของโจไบเดน แต่พอพูดออกมาแล้วดูเหมือนว่าตลาดอาจจะไม่ตอบรับ ดอลลาร์ก็เลยอ่อนค่า ซึ่งเป็นผลบวกกับทองคำ ซึ่งทองคำช่วงนี้ก็ยังถือว่าเมื่อกี้บอกไว้ว่ายังน่าสนใจอยู่ใช่ไหมครับคุณวรุตครับ
ยังยังน่าสนใจครับในในระยะยาวครับแล้วก็โดย
อืม
พฤติกรรมของตัวราคาทองคำนะครับโดยมีกองทุนขนาดใหญ่เป็นเป็นมีรูปแบบของการเข้าซื้อแล้วก็เข้าลงทุนนะครับ
อืม ครับ
โดย quarter ที่สี่กับ quarter ที่หนึ่งมักจะมีการอ่อนตัวแล้วก็ย่อตัวลงมาทำระดับต่ำสุดของปีนะครับ
อ่า อืม
quarter สองเนี่ยจะค่อยไต่ระดับขึ้นเป็น sideway ครับ
อ่า
quarter สาม สองปีที่ผ่านเอ่อสองปีถึงสามปีที่ผ่านมาครับก็จะเป็นการทำระดับสูงสุดของปีนะครับแล้วก็ quarter สี่ก็มีแรงขายทำกำไรวนกลับลงมาอีกรอบนึงอย่างเงี้ยครับ
อืม อ๋อ
ก็เอ่อพฤติกรรมของทองคำเนี่ยจะเป็นอย่างนี้แหละครับมา สองสาม ปีแล้วดังนั้นเนี่ยเอ่อโดยพฤติกรรมที่นักลงทุนลงทุนก็มักจะหาจังหวะเข้าซื้อกันเมื่อราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงนะครับใน
อืม อืม
ในช่วงในช่วงต้นปีครับซึ่งเราก็ยังมองครับว่าราคาทองคำถ้ามีลักษณะของการอ่อนตัวหรือว่าย่อตัวลงมาเยอะๆนะครับใกล้ๆกับโซนบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นแนวรับจิตวิทยาแนวรับแรกนะครับแล้วก็ถ้าไม่หลุดเนี่ยก็ถือว่าอาจจะเป็นไม้แรกหรือว่าเป็นจุดแรกที่นักลงทุนระยะกลางระยะยาวในในการเข้าซื้อนะครับ
อืม ครับ
แต่ว่าถ้าหลุดลงมาจริงๆเรามองว่าราคาเนี่ยอาจจะลงต่อไม่ได้ไกลมากนะครับก็ให้แนวรับถัดไปบริเวณ
อืม
หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็ถือว่าน่าจะเป็นโซนที่น่าจะเก็บสะสมเพิ่มเติมในระยะกลางระยะยาวได้ได้ค่อนข้างมากครับ
อืม ครับ
ก็ถ้าคิดเป็นเงินบาทไทยก็น่าจะราคาน่าจะอยู่ราวๆถ้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ นะครับ สองหมื่นห้าพันสองร้อย
อืม
บาทต่อบาททองคำก็ก็ถือว่าเป็นจุดที่ที่ค่อนข้างถูกแล้วก็ถือยาวๆเนี่ยเราก็มองว่าไม่ไม่น่าขาดทุนแล้วก็
อืม ครับ
เป้าหมายปีนี้นะครับเราก็ยังมองว่าทองคำเนี่ยเอ่อน่าจะได้เห็นใกล้ๆกับระดับ สองพัน ถึง สองพันเจ็ดสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ
อืม ครับ
ก็ถ้าคิดเป็นทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า เหรียญเงินบาทก็ประมาณ สองหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทต่อบาททองคำครับ
อ่า คุณวรุตมีคุณแอนถามเข้ามาตรุษจีนปกติแล้วราคาทองคำจะจะความต้องการจะขยับขึ้นเนาะทำให้ราคาขยับขึ้นคุณแอนถามว่าปีนี้ตรุษจีนจะหนุนราคาทองไหมครับ
ครับเอ่อโดยโดยส่วนส่วนใหญ่นะครับก่อนตรุษจีนเนี่ยต้องบอกว่าจะมีแรงซื้อทองคำในรูปแบบของ physical demand ขึ้นมาหรือทองคำที่เป็นทองคำแท่งทองคำรูปพรรณนะครับ
อืม
ร้านทองส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเริ่มออเดอร์ในส่วนของตัวทองคำแท่งเพื่อไปแปรรูปหรือนำไปผลิตเป็นรูปพรรณนะครับตอนช่วงที่ทองคำอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาในช่วงปลายปีถึงต้นปีครับ
ครับ อืม
แต่โดยพฤติกรรมของทองคำจริงๆต้องบอกว่าราคาจะค่อยๆไต่ขึ้นในช่วงเทศกาลตรุษจีน
ครับ
เอ่อแล้วก็เริ่มอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาหลายคนก็แซวกันครับว่าพอได้ทองคำเป็นของขวัญตรุษจีนก็เอาทองมาขาย
ขายเลย <laughs>
ใช่พอเอาทองมาขายก็ราคาก็จะมีการย่อตัวหรือปรับตัวลงนะครับปีนี้เนี่ยเรามองว่าเทศกาลตรุษจีนอาจจะไม่ได้กระตุ้นความต้องการในส่วนของตัวทองคำ
อืม อื ม
มากนักนะครับเพราะว่าอย่างแรกเลยคือเศรษฐกิจอาจจะไม่ได้ดีมากนัก
ครับ อืม
แล้วก็การให้ทองคำซึ่งถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่าค่อนข้างแพงเนี่ย
ครับ
ก็ก็อาจจะอาจจะไม่ได้จูงใจมากนักตามภาวะเศรษฐกิจนะครับ
อืมอืม
แต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องบอกว่าโดยโดยเทศกาลแล้วเราก็ยังมองว่าน่าจะยังทำให้ตลาดทองคำเนี่ยยังคงมีความคึกคักอยู่แล้วก็
ครับ
คนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยก็ยังมองนะครับว่าการให้ทองคำเป็นของขวัญในช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ย
อืม
เป็นมงคลแห่งชีวิตซึ่งหลายคนก็บอกไม่ได้สนใจด้วยซ้ำว่าราคาทองทองคำจริงๆ
ครับ จะเป็นยังไง
อาจจะเป็นยังไง
<laughs>
คือเหมือนของขวัญปีใหม่หรือของขวัญที่เราต้องให้คนที่เรารักอะครับราคาแพงเท่าไหร่เขาเขาก็จะซื้อ
เออ ครับ ครับ เออ
ซึ่ง พฤติกรรมในลักษณะดังกล่าวครับก็จะกลับเข้ามากระตุ้นแรงซื้อหรือหนุนทองคำในช่วงก่อนที่จะถึงเทศกาลตรุษจีนสัก
อืม
อาทิตย์หรือสองอาทิตย์ครับ
ครับครับคุณวรุตเมื่อกี้ผมผมติดใจที่คุณวรุตพูดว่าปกติแล้วเนี่ย คิว สี่ และ คิว หนึ่ง ของแต่ละปีราคามันจะมักจะต่ำสุดแล้ว คิว สอง จะออก sideway คิว สาม จะขึ้นไปสูงสุดในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาปีนี้ยังไม่ได้มีปัจจัยอื่นๆที่จะทำให้ให้พฤติกรรมของราคาทองคำเปลี่ยนไปจากเดิมใช่ไหมครับคุณวรุตครับ
ครับ จริงๆเนี่ยถ้าปัจจัยที่ยังคงมีมีความผันแปรหรือก็ผันผวนนะครับ
อืม
ก็น่าจะมาจากการดำเนินนโยบาย ทางการคลังที่มีการเปลี่ยนแปลงไป
ครับ
โดยโดยก่อนหน้านี้นะครับเราจะเห็นการกำหนดทิศทางของราคาทองคำจากการดำเนินนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนะครับซึ่งนโยบายการเงินเนี่ยต้องบอกว่าส่งผลค่อนข้างเร็วแล้วก็ค่อนข้างแรงต่อดอลลาร์สหรัฐแล้วก็ต่อทองคำนะครับ
อืม ครับ อืม
แต่ณปัจจุบันเนี่ยดูเหมือนว่านโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดจะจะดูชะลอชะลอหรือนิ่งๆไปนะครับ
อ่าครับ
ก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรค่อนข้างมากนะครับ
ครับ
แต่สิ่งที่นักลงทุนกลับเข้ามาจับตาก็คือนโยบายการคลังซึ่ง
อืม
นโยบายการคลังเนี่ยต้องบอกว่าจะส่งผลต่อทิศทางแล้วก็แนวโน้มเศรษฐกิจค่อนข้างช้ากว่านโยบายการเงินนะครับเพราะว่าจะไปกระตุ้นการจ้างงานจะไปกระตุ้นการสร้างโครงสร้างพื้นฐาน
อืม ครับ
กว่าจะมีการจ้างงานกว่าจะมีเม็ดเงิน
ใช้เวลาใช้เวลาเยอะนานอืมอืม
อ่าใช่ใช้เวลาใช้เวลานานกว่านะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องดูครับว่าการที่ประธานเฟดเอ่ออดีตประธานเฟดคุณเจเน็ตเยเลนก้าวขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีคลังใช่ครับเธอจะทำยังไงให้นโยบายการคลังเนี่ยส่งผลต่อเศรษฐกิจของสหรัฐเร็วแล้วก็แรงนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องจับตาก็คือการก้าวขึ้นมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีคลังของคุณเจเน็ตเยเลน
รัฐมนตรีคลัง อ่า อืม อืมครับ
ว่าว่าจะออกนโยบายเร็วแล้วก็แรงไหม
อืม
ถ้าเร็วแล้วก็แรงเศรษฐกิจสหรัฐกระเตื้องขึ้นหรือฟื้นตัวเร็ว ก็อาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ส่งผลต่อราคาทองคำได้เหมือนกันเพราะว่า
ครับ
นโยบายการคลังเนี่ยต้องบอกว่าส่งผลทั้งสองทางนะครับอย่างแรกเลยก็อาจจะไปสร้างความเชื่อมั่นต่อทิศทางแนวโน้มเศรษฐกิจให้ให้มีสัญญาณดีขึ้น
อืม ครับ
ถ้าตอบตลาดตอบรับในลักษณะดังกล่าวทองคำก็มีโอกาสย่อแต่ว่าถ้าตลาดตอบรับมองว่าเม็ดเงินที่ถูกเติมเข้ามาในระบบเศรษฐกิจจะทำให้เกิดเงินเฟ้อเอ่อทำให้ดอลลาร์สหรัฐเงินในระบบเศรษฐกิจเนี่ยฟูขึ้นหรือว่าโตขึ้นนะครับดอลลาร์ก็มีโอกาสกลับไปอ่อนค่าเหมือนกัน
อืม อืม อ่าครับ
ดังนั้นเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับคนคุมบังเหียนหรือว่าคุณกำหนดนโยบายการการคลังนะครับว่าเขาจะออกแบบหรือว่าดีไซน์นโยบายที่จะกลับเข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจและจะส่งผลต่อดอลลาร์ส่งผลต่อราคาทองคำยังไงครับ
อืม ครับ คุณแอนถามเข้ามาต่อเนื่องเลยบอกว่า ถ้า ถ้า ถ้ามองว่าปีนี้ราคาทองคำในระยะยาวยัง ยังถือว่าน่าสนใจอยู่ คุณแอนถามว่าถ้าจะจัดพอร์ตทองคำปีนี้ในพอร์ตควรจะมีสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ คุณวรุตครับ
ครับ ในในพอร์ตนะครับเรายังมองว่าอย่างน้อยๆเลยน่าจะมีทองคำอยู่ประมาณสัก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าน่าจะเหมาะสมนะครับ
อืม ครับ
จากการทำ research หรือการสำรวจของตัว World Gold Council หรือสภาทองคำโลกนะครับก็มีการทำเป็นลักษณะของการทำวิจัยหรือการทดสอบโดยมีการพอร์ตของนักลงทุนนะครับ
อืม อืม
ที่มีการถือทองคำแล้วก็นักลงทุนกลุ่มที่ไม่ได้มีการถือทองคำในพอร์ตการลงทุนนะครับในในช่วงหลายปีที่ผ่านมาก็พบอย่างชัดเจนครับว่านักลงทุนที่มีทองคำในพอร์ตอย่างน้อยๆเนี่ย ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
จะช่วยทำให้พอร์ตการลงทุนของนักลงทุนคนนั้นนะครับมีผลขาดทุนลดลงแล้วก็มีผลกำไรมากขึ้นจากภาวะความผันผวนของตลาดเงินตลาดทุนแล้วก็จากช่วงระยะเวลา
อืม อ่า อ่า
สามถึงห้า ปีที่ผ่านมา
ครับ
ก็ข้อมูลดังกล่าวก็ยังคงยืนยันนะครับว่าทองคำก็ถือว่ายังคงเป็นสินทรัพย์ตัวหนึ่งที่ที่น่าสนใจในการลงทุนในในช่วงนี้ครับ
อืม ครับ ครับ
เอ่อนอกจากนี้นะครับเรายังแนะนำว่าโดยเทรนใหญ่ๆของตัวราคาทองคำแล้วนะครับถ้าเราไล่สถิติย้อนหลังไปนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ปี สองพันสิบเก้า ปี สองพันยี่สิบ เราจะเห็นการยกโลหรือยกระดับต่ำสุดของราคาทองคำขึ้นนะครับส่วนต่างของระดับต่ำสุดของปี
อืม
สองพันสิบแปด ไปที่ปี สองพันสิบเก้า เนี่ย
ครับ
ห่างกัน หนึ่งร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ
อืมอืม
ปีสองพันสิบเก้า ไปปี สองพันยี่สิบ มีส่วนต่างของโลห่างกัน สองร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ
อืม
เอ่อปี สองพันยี่สิบ ถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เราก็มองว่าส่วนต่างของโลเนี่ยน่าจะเห็นอย่างน้อยๆเนี่ยก็น่าจะ สองร้อย ถึง สามร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ตามอัตราการยกขึ้นมาของระดับต่ำสุดนะครับ
อืม ครับ
ชุดแรกเนี่ยหนึ่งร้อยเหรียญชุดที่สอง สองร้อย ชุดที่สามก็คือปีนี้อาจจะเห็นสามร้อยเหรียญนะครับ
อ้อ
ซึ่ง
อ้อ
โลของปี สองพันยี่สิบ เนี่ยอยู่บริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
ครับ
ดังนั้นถ้าซื้อที่โล หนึ่งสี่ห้าศูนย์ บวกไปอีก สามร้อย
โอ้โห
เอ่อก็
พันเจ็ด
พันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ที่เป็นแนวรับที่ทางเทคนิคที่
อ่า
YLG ให้ไว้นะครับ
อ่าอ่า
เราก็เลยมองว่าก็ถือว่าระดับดังกล่าวเนี่ยเป็นเป็นจุดจุดหนึ่งเหมือนกันทางสถิตินะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ปี สองพันสิบเก้า ปี สองพันยี่สิบ จนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด
อืม
ก็น่าจะเป็นน่าจะเป็นจุดหนึ่งที่กองทุนขนาดใหญ่มองเห็น
อ่า
พฤติกรรมของราคาในลักษณะดังกล่าวเหมือนกัน
คือค่อยๆยกตัวขึ้นค่อยๆยกตัวขึ้นเรื่อยๆในแต่ละปีในแต่ละปีต่อเนื่องกันไป
ก็ <laughs> ใช่ ใช่ครับถ้าถ้าเป็นนักลงทุนที่เก่งจริงๆเนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้าซื้อได้ที่โลนะครับ
เออ เออ <laughs>
ก็ก็จะจะถือว่าเอ่อถือ
กำไรเยอะๆเลยล่ะแต่จะมีสักกี่คนที่ซื้อที่โลได้คุณวรุต
กำไร <laughs> ใช่ใช่ครับ
เออเออเออมีคนถามเข้ามาว่าปีนี้คุณเมนถามว่าปีนี้มีโอกาสจะถึงสามหมื่นอีกไหมในปีนี้ปีที่แล้วเห็นไปแล้วปีนี้จะเห็นไหมครับ
ครับ เอ่อถ้าสำหรับปีนี้นะครับ สามหมื่น บาทต้องบอกว่าต้องต้องลุ้นหน่อยแต่ก็ถามว่าถ้ายังมีโอกาสไหมยังมีโอกาสนะครับ
อื ม ครับ
เอ่อในส่วนของปัจจัยสำหรับตัว Gold Spot หรือทองคำตลาดโลกเนี่ยเราเราค่อนข้างมั่นใจว่าน่าจะได้เห็น สองพัน ถึง สองพันเจ็ดสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ
อืมครับ
เพราะว่าการแกว่งตัวของทองคำปีนี้เนี่ยแค่ยี่สิบ
อืม
วันเนี่ยร้อยกว่าเหรียญแล้วนะครับ
อ่า
ดังนั้นเนี่ยระดับ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าๆขึ้นไปสองพัน
ไปสองพัน
สองพันหนึ่งร้อย
เห็น
เนี่ยไม่ไม่ยากเลย
ครับแต่เงินบาท
แต่ว่าสิ่ง ใช่แต่เงินบาทครับที่ที่ยังกดดันในส่วนของตัวทองคำแท่ง
อื ม
เก้าสิบหกจุดห้า ในประเทศเนี่ย
ครับ
ยังยังถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องลุ้นครับ เพราะว่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นนะครับ
อืมอืม
ลอง convert ดูจากระดับสูงสุดของทองคำที่ระดับ สองพันเจ็ดสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ก็จะได้ ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ประมาณ สองหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทนะครับ
อืม
ต่อบาททองคำก็ยังไม่ถึงสามหมื่นใช่
อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว
ต้องลุ้นให้ถึงประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน บาท
อ่า
ถึง สองหมื่นสองพัน บาทครับ ก็
อ่าอ่า
ถ้า สองหมื่นสองพัน เอ่อ สองพันสองร้อย
สองพัน
สองพันสองร้อยเหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อ่ะครับ
เหรียญ อ่าอ่าครับ
ก็จะน่าจะได้เห็น สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยบาทนะครับหรือ
อ่า ครับ
สองพันหนึ่งร้อย เหรียญก็น่าจะได้เห็น สามหมื่น บาทก็ต้องลุ้นให้ทองคำมีนิวไฮหรือไม่อย่างนั้นต้องลุ้นให้ค่าเงินบาทอ่อนค่าขึ้นมาครับ
อืม อ่า ครับ
ก็น่าจะน่าจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่ง
มีลุ้นได้เห็น
ที่ที่ยังมีลุ้น
อ่า
สามหมื่น บาทต่อบาททองคำอยู่ครับ
ครับ ครับคือปัจจัยในตลาดโลกเนี่ยมีโอกาสละมันเหลือที่บ้านเราละว่าค่าเงินบาทจะเป็นยังไงทีนี้อีกหนึ่งสินทรัพย์คุณวรุตครับอีกหนึ่งสินทรัพย์ที่วันนี้เห็นความเคลื่อนไหวคือบิตคอยน์ราคาหลุดสาม
ครับ
สามหมื่นเหรียญไปละทีนี้มันจะมันมันจะสัมพันธ์กันไหมแรงขายจากบิตคอยน์ที่มันร่วงลงมากับทองคำที่คนอาจจะหันมาถือทองคำมากขึ้นกว่าเดิมคุณวรุตมองประเด็นนี้ยังไงบ้างครับ
ครับเอ่อเราเรามองบิตคอยน์นะครับว่าว่าเป็นคู่แข่งกับทองคำครับเอ่อมองเป็นสินค้าทดแทนครับเอ
อืม อืม่
อโดยทองคำกับบิตคอยน์เนี่ยจะวิ่งสวนทางกับดอลลาร์สหรัฐอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับ
เอ่อคนก็จะมองบิตคอยน์เป็นสกุลเงินดิจิตอลเอ่อหรือว่าสกุลเงินที่
อืม
สามารถต้านทานภาวะเงินเฟ้อได้เพราะให้ผลตอบแทนค่อนข้างดีนะครับ
ครับ อืมอืม
ก็จะคล้ายๆกับทองคำซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนต้านทานกับเงินเฟ้อได้
ครับ
เออแต่พอบิตคอยน์กับทองคำเนี่ยเกิดมาเป็นคู่แข่งกันนะครับเพราะว่าพอบิตคอยน์ปีที่แล้วเนี่ยให้ผลตอบแทนโอ้เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
เออเออ เยอะมาก
เยอะเยอะมากใช่ครับ
<laughs>
เอ่อคนก็เลยแบ่ง เงิน
ส่วนหนึ่ง
ใน ส่วนหนึ่งใช่ครับที่ถือทองคำเนี่ยไปลงทุนในบิตคอยน์นะครับ
อืม ครับ ครับ
แต่พอเราเห็นบิตคอยน์เริ่มผันผวน
อืม
ปรับตัวลงมาเนี่ยบิตคอยน์ช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยทะยานขึ้นไปแต่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่เกือบเกือบ สี่หมื่นสองพัน ดอลลาร์นะครับ
ครับ
ช่วงเช้าวันนี้ลงมาอยู่ที่ระดับ สองหมื่นเก้าพัน ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบดอลลาร์
อ่า หลุดสามหมื่นละ อืม
หลุด สามหมื่น ลงมาครับก็ สี่หมื่นสองพัน ลงมาที่ สองหมื่นเก้าพัน ครับก็ก็ถือว่าผันผวน
<laughs> เหวี่ยงหนักมาก
ค่อนข้างมากใช่ครับ
ครับ
ดังนั้นเราก็เลยมองว่าการร่วงลงของ บิตคอยน์ ครับก็น่าจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่น่าจะสร้างเม็ดเงินหรือ
อืม
ทำให้มีการลงทุนส่วนหนึ่งเนี่ยไหลกลับเข้าสู่ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย
ครับ อืม
บรรดาเหล่าธนาคารกลางต่างๆนะครับโดยวันนี้เนี่ยคุณเจเน็ตเยเลนรัฐมนตรีคลังของสหรัฐส่งสัญญาณชัดเจนเลยครับว่าเธอไม่สนับสนุนให้ใช้บิตคอยน์แล้วก็บิตคอยน์เองเนี่ยก็ถูกใช้ในตลาดที่เป็นตลาดเกี่ยวกับการผิดกฎหมายนะครับ
อื ม อืม สีเทาๆ
ซึ่ง
อืม อืม
ครับท่าทีดังกล่าวครับก็ทำให้สะท้อนให้เห็นครับว่าเกิดกระแสการต่อต้านจากธนาคารกลางขนาดใหญ่โดยเฉพาะธนาคารกลางสหรัฐนะครับ
อืม ครับ
ทั้งนี้เนี่ยคุณคริสตินลากาด มีการประชุมของธนาคารกลางยุโรปเมื่อวานนี้นะครับก็เรียกร้องให้หน่วยงานทั่วโลกเนี่ยออกกฎระเบียบควบคุมบิตคอยน์โดยระบุว่าเจ้าหน้าที่จะต้องอุดช่องว่างหรืออุดช่องโหว่ในการฟอกเงินหรือในการทำธุรกรรมที่ผิดกฎหมายเกี่ยวกับบิตคอยน์นะครับ
อืม
ซึ่งธนาคารกลางขนาดใหญ่อันดับที่สองของกลุ่มสหภาพยุโรปโดยคุณคริสตินลากาดเนี่ยก็มีมุมมองในลักษณะดังกล่าวก็กดดันบิตคอยน์ให้ปรับฐานแล้วก็อ่อนตัวลงแล้วก็
อืม อืม
ถ้าอยู่ฝั่งอังกฤษก็สำนักงาน ควบคุมตลาดเงินของอังกฤษหรือเราเรียกกันว่า
ครับ
เอฟ ซี เอ ก็มีคำเตือนในรูปแบบคล้ายๆกันต่อสกุลเงินคริปโตเคอเรนซีหรือว่าบิตคอยน์เหมือนกันนะครับ
อ๋อ อ่า อ่า ครับ
ก็พร้อมใจกันถล่มบิตคอยน์เหมือนกันครับช่วงนี้
ครับ อ่า น่าสนใจครับ ข้อมูลครบถ้วนมาก ขอบคุณคุณวรุตมากเลย เดี๋ยวโอกาสหน้าเราพูดคุยกันใหม่ รบกวนใหม่นะครับ
อ๋อ ครับยินดีครับ
ขอบคุณมากครับ คุณวรุตขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ